อ้าวคุณผู้ชมครับมาดูรถติดหนักเลยนะครับถนนเส้น สองศูนย์สี่ นะครับ จากอำเภอวังน้ำเขียวไปยังอำเภอลงยังอำเภอนาดีนะครับดูรถติดยาวเลยครับ น่าจะมีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับผมผ่านมาเมื่อกี้เห็นรถตำรวจวิ่งไปแล้วนะครับนี่ ติดยาวเลยครับตอนนี้นะครับนี่ติดยาวเลยครับดูครับดูข้างหน้านะครับคุณผู้ชมยาวเหยียดเลยครับ ช่วง ถนน สามศูนย์สี่ นะครับจากอำเภอวังน้ำเขียวลงมายังอำเภอนาดีครับดูครับคุณผู้ชม เต็มพื้นที่เลยครับตอนนี้ไม่รู้ว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรนะครับแต่ผมขับผ่านมาแล้วนะครับผมวิ่งสวนเลนจากอำเภอนาดีนะครับที่จะไปยังอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับขวามือผมก็คือทางลงเขาที่จะไปอำเภอนาดีไปยัง อำเภอกบินบุรีนั่นเองดูนะครับ ยาวเหยียดเลยครับคุณผู้ชมหลายกิโลนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรายงานข่าวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ